มาถึงก็มาเลย อุ๋งอิงมาถึงก็มาเลยครับวันนี้ มาถึงก็มาเลยคุณแม่ท่านนี้แหละครับมา พอจับอุ๋งอิงตะวันปิดร้านค้ามาเลยครับ คิวยาวคิวเริ่มยาวแล้วครับ นู่นแหละครับต้องเข้าแถวนะฮะ นู่นนะเข้าแถวครับเข้าแถวต้องเข้าแถวเลยครับเข้าแถวเลยครับ ใครจะมา เอา สวัสดีแม่ ไหนอะมาฝากผมเหรอหรือฝากอุ้งอิง อ้าวของลูกเขาเขาซื้อมาให้ลูกเหรอ อ๋อถือให้ลูก มาแล้วครับมาแล้วครับ
สั่งในเพจแต่ก็ค่ะของโต๊ะ เลยไม่ได้ บัตรมีค่ะแต่ว่าเสื้อต้องสั่งในเพจนะจ๊ะเพราะว่า
วันนี้วันนี้คุณแม่คุณแม่ถือ ถืออย่างเดียวเลยคุณแม่ โอ้เป็นเหตุครับสังเกตได้มีแถวต่อครับ
ไม่สรุปเนี่ย อันนี้พระเอกห้น่อยชื่อเจนบ่ค่ะเนี่ย
โอ
ไม่สมัครไหมครับเห็นพ่อโจประกาศว่า อ่า
อ่า อ่ามาสวัสดีเฮียนะคะ
ศิลปินสมทบ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครั
โอ้
บ
พ่อโจ
เจนนิว
อ่ะ
หา
เจน
อ่ะ
ไงไหม
นี่
นิวเจน
ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะครับ
เคยเห็นแต่ชุดนี้
ตัวใส่แบบนี้
นี่นี่ที่ นี่
ไม่ไม่เข้ากรุงเข้ากรุงก็เลยเปลี่ยนลุคนิด
นี่นักร้องมาสมัครใหม่ใช่ไหมพ่อนนท์
สมัครใหม่
นี่นักร้องมาสมัครใหม่เห็น
นิวเจนนิวเจน
ที่ประกาศหาเนี่ยนะได้แล้วเนี่ยนะ
ไม่รับค่ะ เพราะว่า
โอ้อุ้งอิงไม่รับ <laughs> อุ้งอิงไม่รับนักร้องใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแย่งพอโจพอโจว่าแดนเซอร์สิมาเป็นอันอันหมอลำหลายแล้วพอเลยสิมาเป็นแดนเซอร์
ไม่ไม่รับไม่ ผมต้องกลับบ้าน
ขอรูปปูเนี่ยคิด ภาพนิ่งสร้างรายได้เนี่ยโอ้ย สร้างรายได้
รถมันเคยเห็น
เพราะแมนมา บัวแล้ว ภาพนี้สร้างจาก เอ ไอ เอานี่ก็ได้โทนี่มาให้กันได้มือเนี่ย
เอาพ่อเอก
คุณลุงตรงนี้ไหม
เลย
โอ้ภาพนี้แหละ
เอาหล่อๆเลย
อุ้งอิงจะไม่รับทำไงอ่ะ
สร้างรายได้อ่านะครับแอดมินไปไหน สวัสดีครับ ภาพนิ่งสร้างรายได้ ภาพสร้างจาก เอ ไอ บ่ เออ
เปลี่ยนลุคเฉยๆเข้ามาในกรุงก็เลยเปลี่ยนลุค
อย่างกี่นี่
กินข้าวเจ้า
กินข้าวเจ้า
เมื่อเช้ากินข้าวเจ้าแล้วรู้สึกว่าที่มารอดจอดแจ๊ดยังไงไม่รู้ แล้วหนูเป็นไงบ้าง
ที่มันว่าจอดเจ็บ
เอ้าพี่ชานสวัสดีครับ พ่อกันเด้อ มามาเหมือนแรงพ่อกัน
ได้ค่ะ
ไปได้ใช่ไหมขายได้เรียบร้อยสักเปอร์เซ็นต์แล้ว
เรียบร้อย ทุกอย่างซ้อมบนไหนหรือว่ารันปกติ
ฮะ
มีอะไรซ้อมไหมหรือว่ารันปกติ
เดี๋ยวต้องถามครู
เออ
นักร้องมาใหม่อุ้งอิงไม่รับ
โอเคเดี๋ยวพ่อแม่เดี๋ยวพ่อไปลุยงาน รอไหมล่ะ
<laughs> นักร้องใหม่หล่อไหม
ใช่ปะ
หล่อไหมเออ
อุ๋งอิงบอกว่าเป็นบ่าวหนูรับได้แต่อย่าเป็นสาวนะพ่อวะ
มาแบบนี้ไม่รับ
เออมาแน่มือนี้เวทีขึ้นเวทีเนี่ย
เออ บอกบอกบอกแล้วเนี่ยว่าจงที่โอทูไปหอดเพียงยี่หลาเนี่ย
มาแล้วบ่ขึ้นเวทีจะเถื่อ
ไปแล้วล่ะเพราะว่ามาสมัคร
เออ
มือนี่มีอยู่เด้
น้ำเพิ่นเพิ่นกับบ่รับเนาะ
พ่อจ้องไว้ล่ะในเด้อซีโอทู
กดเบิดก่อนหนึ่ง
ปามี่ปามี่ปามี่เสียงแหบหมดแล้วปลายฟ้า
โอ้จากสุราษฎร์
โอ้
กล้องนี้นะคะ
โอ้จากสุราษฎร์จากสุราษฎร์ครับ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยค่ะ เอาพ่อเอกล่ะ
เอฟ ซี ติดตามตลอดเลย
พ่อเอกค่ะเกียกความเด้อ
เออแล้วยังไป
เอาพ่อเอก แล้วเหม็นใครอ่ะนะแม่
ใช่ยัง
สดๆจากฟาร์ม
โอ้โอ้ ยุ่งมองใด
แล้วเปิดประตูกินตังกินอะไร
อยู่เขียนไอเพียว
กินตังดังหลับ ข้าวว่าฉัน
รถเป็นฝั่ง
ฮะ
รถเป็นฝั่ง
ฝั่ง
โอ้ยเราไปกรุงเทพเหมือนกัน กินข้าวเช้าไปกินข้าวเช้าชีพรจอดเกียรติมานะ
โอ้ยมีแต่คนเสียบเนาะ
นี่ก็แต่งตัวแบบลุงโทนี่กันเนี่ย
เรือยอมผมเนี่ยค่ะ
เออย่อผมงอกดิ
ออกไปได้เลย ออกไปเลยค่ะ ได้เลยค่ะเป็นยัง
มาเลยครับ
เอาเอาไปเลยครับไปเลยครับเข้าไปเลย
มาที่หลังไปม้วนไปเสร็จ
เอาให้หมอนอิงหมอนอิงถ่ายเอาโทรศัพท์หมอนพี่หมอนอิงนั่นถ่ายให้
ฝากทักไปที่พ่อแม่แฟนเพจ
แม่มาไกล
น้องเพิ่งออนไลน์ครับร้อยสามสิบเก้าบาท
ที่จอด
ก็ให้พี่หมอดินถ่ายให้เลยค่ะ
มาจากระยองไงลูก
เข้าไปเลยค่ะ
เนี่ยเข้าแถวตรงนี้ก็ได้เข้าแถวต่อหลังนี่ครับ
หาที่จอดรถยังไม่ได้เลย
โอ้ยังไม่ได้หรอคะ
หาที่จอดรถ
นี่ก็ยังไม่ได้เลย ไปหาที่จอดไหน
เดี๋ยวแปลวออก
ครั้งที่แล้วมาก็ไม่ทันเขา
เดี๋ยววนออก
ไปจอดปั๊มหนุนไปเอารถมาจอดตรงนี้เดี๋ยวไปดูน้องเขาสักหน่อยก็จะกลับมาไกลมาจากระยอง
โอ้มาจากมาจากระยองไงเหรอ
ระยองค่ะ
อ่า
อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง
วังจันทร์นะ
จ้าอยู่อำเภอวังจันทร์
คุณแม่ท่านนี้มาจากวังจันทร์
ติดตามน้องเขาอยู่ มาจากค่ะอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง
ครั้งที่แล้วไม่ได้ไปเหรอที่ระยอง
ไม่ได้ไปเพราะว่าทำงานเพราะว่าพอดีช่วงนั้นลาไม่ได้ วันนี้เลยลาได้
อ่าเดี๋ยวก็มาใหม่เดี๋ยวก็มาใหม่แถวเนี้ย ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม